อืม เห็น realme เขาบอกว่าเดือนมีนาจะมีอะไรนะ เดือนมีนาก็มีโปรไง อ๋อ มีนามีโปร โปรอะไรอะโปรแพ็คคู่ ซื้อแพ็คคู่ มีส่วนลด ว้าว ซื้อแพ็คคู่
มีส่วนลด
มีส่วนลด
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นเด็ดๆจาก realme มาบอกกันครับ นี่คือแคมเปญ realme มีนา มีโปรโอ้ยเดือนมีนาคมทั้งทีก็ต้องมีโปรโมชั่นกันสักหน่อย ความเด็ดของโปรโมชั่นในครั้งนี้ก็คือการเลือกจับแพ็คคู่สุดคุ้ม ระหว่างสมาร์ทโฟน realme ซึ่งจะมีให้คุณเลือกก็คือ realme เจ็ด ห้าจี อื้อหือตัวนี้นะฮะ เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่แบบราคาคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับ และรุ่นยอดนิยมอย่าง realme เจ็ด Pro เลือกจับคู่กันกับชุดอุปกรณ์ AIoT จาก realme ซึ่งมีให้เลือกถึง สี่ อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ หูฟัง realme Buds Air realme Buds Air Pro และ Smart Watch realme Watch และ realme Watch S โปรโมชั่นนี้แบ่งออกเป็น สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกผู้ที่ซื้อผ่าน AIS Com เซเว่น jaymart TG Phone IT City Csc และ power buy เมื่อคุณเลือกซื้อสมาร์ทโฟน realme เจ็ด ห้าจี จับคู่กันกับ realme Buds Air realme Buds Air Pro realme Watch realme Watch S รับส่วนลดทันที ห้าร้อย บาท หรือเลือกซื้อ realme เจ็ด Pro เลือกจับคู่กับ realme Buds Air realme Buds Air Pro realme Watch realme Watch S รับส่วนลดทันที เจ็ดร้อย บาท เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมนี้ถึง สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วยนะจ๊ะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือผู้ที่ซื้อผ่าน True Shop เมื่อคุณเลือกซื้อ realme เจ็ด ห้าจี จับคู่กับ realme Watch รับส่วนลดทันที หนึ่งพันสามร้อย บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบแปด บาท หรือเลือกซื้อ realme เจ็ด Pro คู่กับ realme Watch รับส่วนลดทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นผ่าน True Shop เริ่ม หนึ่ง มีนาคมนี้ถึง สิบห้า มีนาคมนี้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของผลิตภัณฑ์ realme ที่นำมาจัดโปรโมชั่นในครั้งนี้กันครับ เริ่มต้นจาก realme เจ็ด ห้าจี นี่คือสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่มาในราคาที่จับต้องได้ กับชิปเซ็ต Dimensity แปดร้อย ยู ห้าจี รองรับ Dual SIM Dual Standby หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ Dart Charge ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หกสิบห้า นาที กล้องหน้า In Display สิบหก ล้านพิกเซล กล้องหลัง สี่ เลนส์ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รองรับระบบเสียง Dolby Atmos และคุณภาพเสียง Hi-Res realme เจ็ด ห้าจี มาในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อด้วย realme เจ็ด Pro สมาร์ทโฟนรุ่นยอดนิยมจาก realme รุ่นนี้เด่นด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ Super Dart Charge ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่ สามสิบสี่ นาที ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี หน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว กล้องหน้า In Display ความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง สี่ เลนส์ ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง มีโหมดถ่ายภาพ Starry Mode โหมด Pro Nightscape Mode และ Ultra Nightscape Video และนี่คือสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก ที ยู วี Rheinland ประเทศเยอรมัน มาในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่อด้วยสมาร์ทวอชของ realme เริ่มต้นที่ realme Watch ตัวนี้มาพร้อมกับสโลแกนอีกระดับของความสมาร์ท หน้าจอสีขนาด หนึ่งจุดสี่ นิ้ว มี Watch Face ให้เลือกมากกว่า สิบสอง แบบ วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้แบบเรียลไทม์ ตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วัดระดับออกซิเจนในเลือด มีระบบการแจ้งเตือนอัจฉริยะติดตามการนั่งหรือเดินของผู้ใช้งาน Sport Mode รองรับกีฬาได้มากถึง สิบสี่ ชนิด เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน realme Link สั่งงานสมาร์ทโฟนได้โดยตรง เปิดกล้องถ่ายรูป เปิดปิดเพลง และฟังก์ชันปลดล็อกและค้นหาสมาร์ทโฟน realme Watch ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และต่อด้วย realme Watch S สมาร์ทขึ้นไปอีกขั้น หน้าจอสีแบบสัมผัสขนาดใหญ่ หนึ่งจุดสาม นิ้ว วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้แบบเรียลไทม์ วัดระดับออกซิเจนในเลือด แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน สิบห้า วัน มีฟังก์ชันการแจ้งเตือนอัจฉริยะ และแจ้งเตือนกิจกรรมอัจฉริยะ รองรับโหมดกีฬา สิบหก ประเภท ควบคุมการฟังเพลงและกล้องถ่ายรูปได้ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน realme Link แท่นชาร์จแบบแม่เหล็ก realme Watch S ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปิดท้ายด้วยหูฟัง True Wireless จาก realme เริ่มต้นที่ realme Buds Air ตัวนี้ได้รับสมญานามว่าตัวจริงแห่งการเชื่อมต่อแบบไร้สาย เพราะว่าเขาใช้ Google Fast Pair ครับทำให้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้อย่างรวดเร็วมากๆ ใช้งานได้ยาวนานถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง รองรับการชาร์จแบบไร้สายและแบบเสียบสาย ไดรเวอร์หูฟังแบบ Dynamic ให้เสียงหนักแน่นมากยิ่งขึ้น ระบบ Dual Microphone ให้คุณภาพเสียงพูดที่ดี และลดเสียงรบกวนจากสภาพแวดล้อมภายนอก realme Buds Air ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อด้วย realme Buds Air Pro นี่คือหูฟัง True Wireless ที่มี Active Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวน
Noise canceling.
นอกจากตัดเสียงรบกวนแล้วยังมี Transparency Mode โหมดฟังเสียงภายนอก ช่วยให้รับฟังเสียงรอบข้างได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เชื่อมต่ออัตโนมัติเมื่อเปิดฝาหูฟังขึ้นมา Driver Bass ขนาด สิบ มิลลิเมตร พร้อม Dynamic Bass Boost ช่วยให้เสียงเบสมีความลึกและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ใช้งานได้ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง ชาร์จเร็วด้วยการชาร์จเพียง สิบ นาที ใช้งานต่อได้อีก สาม ชั่วโมง มีโหมดความหน่วงต่ำรองรับการเล่นเกม เก้าสิบสี่ millisec Super Low Latency ไมโครโฟนแบบคู่ตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ตรวจจับแบบอัจฉริยะ สามารถตรวจจับสภาพการสวมใส่ได้แบบเรียลไทม์กันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ realme Buds Air Pro ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่าปล่อยให้เดือนมีนาคมนี้ผ่านไปโดยที่คุณยังไม่ได้มี realme เพราะเดือนนี้ realme เขาจัดแพ็คคู่ให้คุณได้ซื้อแบบมีส่วนลดคุ้มจริงๆ